เว้าถึงเรื่องของแสง มันเป็นคำคำหนึ่ง ที่เป็นอันที่น่าสนใจหลายเติบ คือคำว่า enlightenment ซึ่งคำคำนี้ ต้องใช้คำว่า ต้องใช้สำหรับ หรือว่าใช้กับ พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น ซึ่งแปลว่า ตรัสรู้ หรือว่า รู้แล้วเพิ่นจั่งมาบอก ส่วนคนทั่วไป จะให้ใช้คำว่า the end of light แทน เช่นคุณลุงหงอก เพิ่น จะใช้คำว่า the end of light เป็นภาษา ที่เป็น ส่วนตัวของเพิ่น แต่พอมาถึงฝั่งของนักวิทยาศาสตร์ เพิ่นกล่าวอ้างว่า แสงเป็นคลื่น เป็นอนุภาค ประมาณนี้เนาะ แต่ทางฝั่งคุณลุงหงอก เพิ่นว่า มันคือพลังงาน คือพลังงานแสงนั่นเอง แล้วบัดที่นี้ ทางนักวิทยาศาสตร์ เขาก็พยายามสิไปต่อ เพราะว่าหยัง เพราะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของแสงหลายเติบ ก็เลยไปรู้เรื่องของแสงหลายขึ้นกว่าเก่า ซึ่งเพิ่นเอิ้นว่าโฟตอน จริงๆแล้วมันก็มีหลายคำ แต่คำว่าโฟตอนนี่ล่ะ เป็นคำที่เหมาะสมแล้ว และลงตัวที่สุด เพราะว่าพลังงานโฟตอนแทรกซึมอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเอง ทั้งในอากาศ และอวกาศ หรือเว้าง่ายๆ คืออยู่ทั่วเอกภพเลยก็ว่าได้ แต่ฝั่งทางลุงเพิ่นว่า พลังงานบริสุทธิ์อยู่ในโฟตอน หรือว่าโฟตอนได้อาศัยพลังงานบริสุทธิ์ เป็นสื่อเป็นตัวนำตัวพา ให้โฟตอนอยู่ได้ แล้วก็อยู่เป็น และเคลื่อนย้ายไปไสมาไสก็ได้ สิเห็นได้ว่า ภาษาของลุงหงอก สิฮุบรวมเอาทุกอย่างมาโฮมกันไว้ ในหม้องเดียวกันเบิด ภาษาของลุงหงอก สิเว้าประมาณว่า เปรียบไปก็คือช้าง ตอนที่ขี่หรือว่าขี่ช้างนั่นเอง พลังงานบริสุทธิ์ ก็เทียบว่าเป็นช้าง เป็นพาหนะ เป็นแนว เป็นแนวให้ขี่ ช้างย่างไปไสโฟตอนก็ไปนำกัน สิเห็นได้ว่าพลังงานบริสุทธิ์เป็นตัวผลักดันโฟตอน หรือซ่อนอยู่ในโฟตอนก็เป็นได้เบิด ซึ่งลุงหงอกก็มีความสามารถระดับว่าได้มาเทิงเบิด เพิ่นสามารถควบคุมโฟตอนให้ไปไสมาไสก็ได้ หรือเป็นช้างให้โฟตอนขี่ เพิ่นก็เฮ็ดได้เสมอ จบค่ะ